สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะตัวเลขความฝันของหลวงพ่อชัยภูมินะคะและก็เลข ดับบนดับล่างของหลวงพ่อนะคะก็แม่นจริงๆนะคะเอาอยู่ทุกงวดนะคะสำหรับเลขดับบนดับล่างนะคะ แต่ว่าเลขความฝันงวดที่ผ่านมาก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะเพราะว่าหลวงพ่อเน้นให้หนึ่งแปดนะคะสองตัวบนก็ออกหนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็เฉียดไปเม็ดเดียวจริงๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ เรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายแต่หลายท่านนะคะที่รอคอยตัวเลขจากหลวงพ่อชัยภูมิอยู่นะคะเพราะว่าเลขดับบนดับล่างก็เอาอยู่จริงๆนะคะท่านผู้ชมแม่นมากนะคะสำหรับเลขดับนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อให้นะคะ เลขดับบนดับล่างของหลวงพ่อก็แม่นจริงๆนะคะเอาอยู่ทุกงวดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แอดก็จะโทรหาหลวงพ่อนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของหลวงพ่อพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้
ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ้าวว่าไง
ค่ะแอดละอองเองนะคะหลวงพ่อ
อ่าได้เวลาแล้ววะ
<laughs> เจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อ๋อ
พอดีวันนี้แอดไม่ได้ไปไหนค่ะหลวงพ่ออยู่บ้านค่ะเพราะว่าฝนตกค่ะพายุเข้าค่ะหลวงพ่อ
เหรอ อ้าวฝนตกไหมล่ะแถวบุรีรัมย์
โอ้ยตกทุกวันเลยค่ะหลวงพ่อสี่ห้าวันแล้วค่ะ
โอ้อยู่นี่มันตกแต่ไม่แรงเหรอ
ค่ะตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะหลวงพ่อแต่ว่าไม่แรงค่ะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อฝนฝนดีนะแถวบุรีรัมย์เนาะ
ค่ะแอดอยู่สุรินทร์ค่ะหลวงพ่อ
อ๋ออยู่สุรินทร์เหรอ
ค่ะค่ะใช่ค่ะอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อนึกนึกว่าอยู่บุรีรัมย์
ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อ มันก็
ค่ะก็ ก็วันนี้จะมาตามความฝันของหลวงพ่อต่อค่ะ แล้วก็เลขดับบนดับล่างของหลวงพ่อก็เอาอยู่จริงๆทุกงวดเลยค่ะหลวงพ่อ
อ่ามันมันก็อยู่ทุกงวดเลยแอด
ค่ะหลวงพ่อโอ้ย
อืมแต่ งวดที่ผ่านมามัน มันมันผิดไปแต้มหนึ่งอีกแหละมันไม่เข้าเลย
ค่ะเลขความฝันให้หนึ่งแปดออกหนึ่งเจ็ดเนาะหลวงพ่อเนาะ
<laughs> มันมันน่าจะออกหนึ่งแปดมันไม่ออก
<laughs> เออก็ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อก็เฉียดชิวเม็ดเดียวค่ะใกล้เคียงค่ะหลวงพ่อ
อืมนั่นก็ธรรมดาเนาะ เรามันก็มีเข้ามีหลุดมันก็เป็นธรรมดาแหละ
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออแต่มันมันก็ใกล้เคียงได้
ค่ะค่ะใกล้เคียงเม็ดเดียวเองค่ะหลวงพ่อ
เออ เออถ้าเดี๋ยวเราลู่รถลู่
ค่ะ
ซื้อรถซื้อขึ้นมันก็อาจจะถูกเนาะ
ค่ะค่ะลดแต้มก็คงจะเข้าเต็มเต็มค่ะหนึ่งเจ็ดค่ะ
อืม อ่าเตรียมงวดนี้
ฝันแล้วบอก
เตรียมยังไง
หลวงพ่อฝันแล้วหรือยังเจ้าคะ
อ่าฝันแล้วฝันหลายวันแล้ว
โอ้ฝันว่ายังไงเนาะหลวงพ่อ
อ่าเริ่มเลยไหมเนี่ย
ค่ะแอดเริ่มอัดแล้วค่ะหลวงพ่อ
อ่าฟังแล้ว
เจ้าค่ะ
เออหลวงพ่อก็ฝันงวดนี้ฝันว่าได้ไปฉันข้าวในบ้านโยมเขาที่ในบ้านนู่นแหละ
อ๋อ
อ๋อไปฉันเขามนไปฉันข้าวอย่างนี้ เลขบ้านเขาสองห้า
อ๋อบ้านเลขที่สองห้าใช่ไหมคะ
เออเลขมาเลขที่บ้านเขาสองห้า
สองห้า ค่ะ
ก็มีแค่นั้นแหละความฝันก็มีแค่นั้นแหละ
อ๋อ ฝันว่าได้ญาติโยมได้ไปนิมนต์ไปฉันข้าวที่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
อืม อ่ายี่สิบห้า
อ๋อค่ะหลวงพ่อหรือว่าเขาจะมาให้ปัญหาเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืมมันมันก็มีแค่นั้นแหละความฝันไม่ได้ฝันฝันมากเด้
อ๋อ สองห้าห้าสองเม็ดเดียวเนาะหลวงพ่อเอาแบบนี้แหละเอฟ
อืมฝันฝันฝันน้อยๆฝันน้อยๆเหมือนเหมือนเหมือนที่เคยฝันมานั่นแหละ
ซี ชอบค่ะ ค่ะหลวงพ่อ
อืมลองเอาไปพิจารณาญาณกันดูที่พวก เอฟ ซี
ค่ะ
เผื่อว่าเผื่อว่ามันจะเข้าเนาะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืม ของนี้มัน มันไม่รู้ว่ามันเกิด
อ๋อ
ออกหรือไม่ออกแค่นั้นแหละแต่ก็มั่นใจเนี่ยมั่นใจสองห้า
อ๋อมั่นใจสองห้าเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะ เน้นสองห้าห้าสองตัวกันเนาะ
เน้น อ่าเน้นสองห้า
ค่ะ
สามตัวเล่น สามตัวก็มี ศูนย์ สองห้า
สามตัวมีศูนย์ สองห้าค่ะ
เจ็ดอ่าเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เออมีแค่นั้นแหละลอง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 เสี่ยงดู
อืม ค่ะหลวงพ่อ
เผื่อว่ามันมีโชคมีวาสนาเรา
ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะงวดก่อนเอสก็ซื้อตามหลวงพ่อเหมือนกันค่ะหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะ
อ๋อ แต่ อ่า แต่โยมแถวบ้านเขาก็ถูกกันน่ะเขาว่าฝันของพ่อฝันมันมีรถมีขึ้นมีเนี่ยเขาว่า
อ๋อ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เขาเขาก็ได้กันเขาก็ได้กัน หลายๆคนอยู่
ค่ะ
วันนี้แบบสงสัย สงสัยจะ มันจะลดหรือเปล่าไม่รู้นะ
รถก็เป็นสองสี่เลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออมันมันก็ไงถ้ารถเป็นสองสี่ถ้าเพิ่มมันถ้าเพิ่มมันก็เป็นสามห้ามีแค่นั้นแหละเอาลอง
อ๋อ
นิดๆเอา
เดี๋ยวถ้าถ้ารถเนาะเราเอาสองสี่กับ สองสี่กับสามห้าเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้ามีมีแค่นั้นแหละ
ค่ะอันนี้คือตัวกันเนาะหลวงพ่อ
ตัวกัน
ค่ะกันกัน
มั่นใจว่ามั่นใจสองห้าเหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
คิดว่าสองนี่มัน มาทั้งบนทั้งล่างอีกเนี่ยงวดนี้
อ๋อค่ะเพราะว่าสองก็มาแรงเหมือนกันค่ะหลวงพ่องวดนี้
อ่า มีแค่นี้แหละความฝันก็มีแค่นี้
ค่ะทีนี้เลขดับบนดับล่างค่ะหลวงพ่อ
ดับบนดับล่างมันก็ จดตัวยังปากกามียัง
เลขดับบน ค่ะเลขดับบนดับล่างเนาะ
เลขไม่น่าลงทุน
ค่ะ
มีเก้าหางไปกลับ
ปากกาเริ่มหมดอีกแล้ว ค่ะได้แล้วค่ะหลวงพ่อ
ก็ ก็จดเด้อ
ค่ะ
สองสาม
สองสาม
สามเก้า
สามเก้า
สี่ห้า
สี่ห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดเก้า
แปดเก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์หนึ่ง
เก้าห้าแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
เออมีมีแค่นี้แหละ
ค่ะไปกลับเนาะหลวงพ่อศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ไปกลับไปกลับ
เก้าห้าห้าเก้าเนาะเพราะว่าเอาอยู่ทุกงวดจริงๆเนาะหลวงพ่อเนาะเลขดับอ่ะ
อ๋อ มันอันนี้ดับมันก็เอาอยู่ทุกงวดเนี่ยถึงว่าเขาจะดังมามันก็ไม่ออก
ค่ะหลวงพ่อ
ประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
รับรองว่าไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ ดับเอาอยู่
และมีแค่มีแค่นี้แหละเลขไม่น่าลงทุนก็เลข น่าลงทุนก็มีแค่นี้แหละก็บอก แอดมินทุกคน
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะที่ฟังรายการอยู่นี่
ค่ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ลองเอาไปวิจารณญาณกันดู
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเราชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปไม่เป็นไร
ค่ะหลวงพ่อ เพราะว่าตัวเลขของหลวงพ่อก็น้อยชุดดีค่ะหลวงพ่อแอดเชื่อว่า เอฟ ซี ก็คงจะตัดสินใจง่ายค่ะหลวงพ่อ
อืม อ่า เออตามมาถ้าถ้าชอบก็ จัดได้เลย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะตาม
สองห้านี่คิดว่ามันจะไม่ ไม่กลับนะมันจะออกตรงๆเลยเนี่ย
อ๋อ หลวงพ่อมั่นใจสองห้าตรงๆเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออตรงๆเลย
อ๋อ ค่ะ
อืมแค่นี้แหละ
ค่ะ เน้นสุดๆสองห้าตรงๆนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ ห้าสองคือตัวกลับไว้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็ เคยฝันแม่นนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ เราก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ เพราะว่าตัวกันก็มีสองสี่กับสามห้านะคะ เนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะ ให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะหลวงพ่อ
ท้ายสุดก็ไม่มีอะไร
เจ้าค่ะ
ที่ เอฟ ซี ที่ฟังรายการของละอองนิ channel อยู่นี่ ก็ ให้ ฟังเด้อมีแค่นี้แหละเลข เลขน่าลงทุนกับเลขไม่น่าลงทุนก็มีแค่นี้แหละที่หลวงพ่อบอกไปนั่นแหละ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ถ้าเสียเออเสียว่ามันถูกใจเราก็จัดได้เต็มที่เลยสองห้า
ค่ะ
สองห้าคิดว่าไม่มาข้างบนก็ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ ก็ต้องซื้อบนซื้อล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออก็ จ้า
ค่ะค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี แอดมินที่ฟังรายการนี้ก็ ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเด้อขอให้ให้ปังปังกันทุกคนทุกคนแหละสมความตั้งใจสมความปรารถนาอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนให้รวยให้รวยกันทุกคนนั่นแหละ ไม่อยากให้จนหรอกเงินทองมันยิ่งหายากเดี๋ยวว่ามันเข้าจะได้
ค่ะ
ลงทุนน้อยๆจะได้กันมากๆกันทุกคนทุกคนเด้อขอให้เฮงๆสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุ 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 เจ้าค่ะ แอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง Channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หมดเลย จ้าจ้าจ้าสาธุครับ
ค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร